อ่าสวัสดีค่ะพี่เรนูนะคะวันนี้จะพี่เรนูจะเล่านิทานเกี่ยวกับอะไรนะคะ
เกี่ยวกับศาสนาพราหมณ์ค่ะ
ศาสนาพราหมณ์มีชื่อมีชื่อนิทานไหมคะ
เจ้า ไม่ไม่รู้จักชื่อ
อ๋อชื่อเป็นภาษาปากยอ
แต่รู้รู้ชื่อว่าคนแต่งงานใหม่ค่ะ
อ๋อคนคนแต่งงานใหม่
เจ้า
โอเคอ่าเรื่องเราเป็นมายังไงอ่าเล่าได้เลยค่ะ
แล้วจะมาคลากระพองพลองเหรอ
อืม
ผู้ภาษากะเหรี่ยงเนาะ
ค่ะ
ใช้เด็กกระพองแล้วกันนะทางเสียตั้งเลยจะนะจะชูตะเพียโลเวีย เลยจะนะพองชูเทพองเคเทโอได้เด้ พองแล้วกันนะแต่ทางเสียตั้งแต่ทายอินเนี่ยถ้าอุเลพองไงเท่าน้ำเนี่ย เท่าน้ำเนี่ยแต่หมูแล้วค่ะแต่หมูชอบกันน้าเลยละ หมูชอบกันน้าแต่หมูอัมบลัวใจมอผู้ท่าใจว่าพออัมบลัวมอถ้าจะเอาหมูเถอะผู้เหลือเสียผู้เหลือหมูเหลือ ถ้าจะเอาหมูเดี๋ยวมาท่ายไว้เด้อ ท้ายเบิ่งไปแล้วบางตัวเล็กเล่นดื้อ มาท่ายเดี๋ยวโอ้ท่ามีบางตัว แม่จาระบูอ่ะถ้าเบิ่งไปเขียทางตีลานช้างไป ทางตีลานช้างไปก็ขอกงอัง อังพ้องอังเวก็เมนี่เวขีเมนี่เวขีนะวาวาเวก็ขอกงชีเวเด้อ่ะเกาเนี้ยมาเก็บผู้ปีนะชีเวเด้พอขอขวเวเด้อ่ะบางตัวเล็กเลยได้ท้ายเบิ่งเด้ขวเวพันช้างขีพอนะวะ อ่ะพาเวเด้ช้างขีเมท้ายเมเบิ่งก็น่ะมอช้างขีน่ะข้าง มันก็ชื่อถ้าเมระเบิงแบบคนน่ะบางตัวดื้อเมเล็กเลยได้คนน่ะนะก็มอช้างขีน่ะ อะทางเลออะดูอะคู่โอ้โหช้างขีทางเนี่ยเลอคู่กูไปท้ายเบิ่งนะเม ท้ายเบิ่งแบบโอ้ดะโอ้โอ้อามันท้ายโอ้ดะดะ หมูชกกันน่ะเลยมันท้ายอ่ะ มันท้ายแขวหมูดะ ดีที่เราดะช้างไปดะ อ่ะพ่อก็ความไม่นี่คือแค่แท้กระแค่เวชีเวคือแขวเวเลยอ่ะ ช้างคือชงน้ำมาท้ายเบิ่งแบบบางตัวดูโอ้เล็กเลยได้ แม่ดอโอ้คิดว่าก็ก็แค่กระดะเลยดีที่เราดะช้างไม่ดะ อ่ะพ่อเอาเว้ขอก็แม่นี่คือชีเวแขวเวเลยอ่ะช้างคือข้าง แต่ว่าบางตัวด้วยเนาะโอเล็กเลยได้โอเล็กเลยกี่เนาะจะมาไทยกูเนาะ บางตัวเดือมันชิคูเพคันนั้นเจ้าชามันต้องนองเจ้าชาอ่ะใจต้องนองแบบ เวถ่ายไว้ของเขาถ่ายโพโพทะลุ โพทะลุเด้อ ตู้อีราตาเช็คกันตีละดะพวกกันนะ ตู้อีตาเช็คเด้อบลาทองทองพี่เกลียของเพื่อนขอกระเช็คก็ลังอีเชลูกเกลียเชลาจ้าโจ อีเชเขาขอคงเกถ่ายทาง เพื่อเด้อเออบางตัวเดือข้างหลังโอ้ลุน่ะเขาเกถ่าย เวทาตั้งจิตใจเถอะพาจะพาอะทองทองเนาะ เวขวเด้อเออบางตูหลังเวทาตั้งจิตใจตามเมียนาเลยเด้อ อังบลานี่เอทองเถเวมันทาแล้วเนาะเขาเพื่อบางตูทาแล้วเนาะเขายอมเนาะบ่เถปลีคันน่ะ อังสิบลานี่ทองทาดิตาไว้ปลีคันน่ะบางตูรีพอเนี่ย เขาขอคงเด้อ เวทาทองหมูเด้อเพื่อเออหมูโชกันนาเด้อโอ้ขวถวยดอหมูเนาะโอ้ขวถวยโอ้ขวถวยหมูโทแล้วกงเจตังนะไอ้ท่ากาสิพอสิพอสิติแกเบเสียว่าพื้นก็ท้องนอนละเถอะ
โอเคจบแล้วใช่ไหมคะเอ่อพี่เรนูสามารถสรุปเป็นภาษาไทยได้ไหมคะว่าเรื่องเนี้ยมันแบบสามารถสรุปเนื้อเรื่องได้ยังไงบ้างคะเป็นเรื่องยังไง
เนาะพ่อ เย่เย่จะ จะคลายอยู่คลองแบบกู
อ๋อโอเคโอเคงั้นไม่เป็นไรค่ะ
เออ เพราะว่าจะ